แต่ผมสนใจที่สุดตอนนี้ในเรื่องนี้คือ คุณอะไรเสี่ยเฮ้งใช่ไหมแกชื่อเฮ้งไหมเสี่ยเฮ้งใช่ไหม เสี่ยเฮ้งที่เป็นเบอร์11เนี่ยของทีมเนี่ย
อืม
เอาคุณสุชาติชมกลิ่นน่ะเหรอ
ครับครับ
แกเป็นอะไรนักหนากับไอ้การที่แกจะโดนอภิปรายทำไมจะต้องมาปั่นกระแสที่แบบว่ามันเป็นญัตติเถื่อนคือสมมุติว่าต่อให้เขาจะเพิ่มชื่อคุณมาทีหลังเนี่ย
อ่า
คุณกลัวอะไร ทำไมถึงจะต้องไป ใช้วิธีการลดความชอบธรรมของกระบวนการจาก10เป็น11นักหนาทั้งที่
อืมอืม
คุณน่าจะใช้โอกาสนี้ทำตัวให้เหมือนรัฐมนตรีอีก10ท่านโดยเฉพาะอย่างคุณจุติไกรฤกษ์อย่างเงี้ยชัดเจนเลยบอกก็เต็มที่เลยผมพร้อมจะชี้แจง
อ่า
ทำไมจะต้องไปเปิดเกมรุกก่อนแบบนี้ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้ทุกคนเริ่มสนใจว่าร้อนตัวอะไรขนาดนั้นเหรอ
อืม เอ่อ
ผมก็ไม่รู้สิผมไม่เคยได้ยินเนี่ยการ ร้องเรียนแบบนี้
เราไม่เคยเห็นที่ไหนเลยในโลกใบนี้ที่อยู่ๆใครก็ได้อยากจะไปร้อง
อืม
กขคงแล้วทุกเรื่องก็ถูก concern ถึงหมดเลยว่ามีความสำคัญแล้วก็ถูกเอาไปแช่ไว้3
ครับ ครับ
เดือน6 เดือนกว่าจะมีข้อวินิจฉัย
คือประเทศอื่นก็อาจจะไม่ได้ดีกว่าเราขนาดนั้นแต่
ครับ
อืม
ว่า เวลาที่สังคมเขาห่วยแตกจริงๆเป็นเผด็จการเนี่ยเขาก็ใช้ศาลทหารเขาก็จับเข้าคุกไปเลยไง
อืม
แต่ไอ้การบิดเบือนโดยสถาบันซึ่งมันควรที่จะอยู่ในระบบ ให้มันเข้ารูปเข้ารอยแล้วเนี่ยแบบนี้มันแปลก
อืม ครับ
ถูกไหมคือโอ้คุณจะเป็นศาลทหารช่วงรัฐประหารอะไรเงี้ยคุณจะจัดการใครอะไรมันมีเยอะแยะโหแอฟริกาก็มีทั้งนั้นอะ
ครับ อืม ครับ
แต่ประเภทที่แบบ ก็เที่ยวไป ประกาศเป่าร้องกับคนอื่นว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าไอ้ระบบการทำงานเนี่ยจนกลายเป็น คือเราต้องถามคำถามเนี่ยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งซึ่งเราเรียกว่าตุลาการภิวัตน์มากน้อยแค่ไหนแบบไทยๆซึ่ง
อืมอืมอืม
มันกลายเป็นตัวอย่างในงานวิชาการระดับโลกไปแล้วนะว่าไอ้การทำงานในแบบตุลาการภิวัตน์นี่ผมไม่ได้พูดถึงศาลนะ
อืม
อืม
ผมพูดถึงตุลาการภิวัตน์ในภาพรวมเนี่ย
อืม อืม
ครับ
มันกลายเป็นประเทศไทยมันเป็นตัวอย่างคลาสสิกตัวอย่างหนึ่งไปแล้วอะ
ค่ะ
ในหลายๆเรื่องไง
เพราะว่ามันมี
แต่ส่วนนี้มันกลายเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะ
อืมอืม
มันไม่ใช่เริ่มจากตำรวจนะ
อืม
ในประเทศอื่นเนี่ยเขาก็บอกกระบวนการยุติธรรมมันเริ่มจากโอเคตำรวจไปอัยการไปศาลไปราชทัณฑ์
ใช่อืม อืม
ของเราเนี่ยมันมีสถาบันนักร้องอีกอันหนึ่งแล้ว
อืม
ครับ
ก่อนเข้าสู่ตำรวจไง
อืม
อืม
ใช่ไหมคือมันกลายเป็นส่วนใหม่ของกระบวนการซึ่งเมื่อก่อนเราบอกว่าเอ้ยถ้าเข้ากระบวนการเนี่ยถ้าจะไม่ให้เข้ากระบวนการต้องไกล่เกลี่ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันกลายเป็นอีกสถาบันหนึ่งขึ้นมาแล้วไอ้การร้อง
แล้ว
โดยแบบโดยไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแบบปกติอ่ะ
ครับ
แล้ว สถาบันนักร้องเนี่ยก็ไม่ใช่สถาบันอย่างเป็นทางการด้วยแต่ทุกคนรับรู้แล้วในเชิงวัฒนธรรมว่าใคร
ก็เป็น เขามีแล้วมีอาชีพแล้วด้วย
ใคร qualify เราพูดเรื่อง qualify ใคร
อืม
qualify ที่จะเป็นนักร้องได้และใครไม่ qualify ที่จะเป็นนักร้อง
ครับ ครับ
และเราก็แทบจะท่องชื่อได้หมดเลยด้วย
ครับ
แต่คนที่ไม่ qualify จะเป็นเนี่ยเขาทำสำเร็จมาหลายอันนะพี่แขก
<laughs> นี่แบบโทษนะฮะผมถามนิดนึงว่าตั้งแต่มีเรื่องคุณชัชชาตินี้มีคุณศรีสุวรรณออกมาร้องอะไรไหมไม่มีเนาะรู้สึกว่าหายไปเลยเนาะ
ตอนนี้ยัง
ที่มีการไปตรวจสอบเรื่องของอะไรนะ
รออยู่ โอ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวต้องมีอยู่แล้ว
องค์กรในองค์การเนี่ยพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยอะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้น่าจะจบแล้วล่ะ
นะ
โดนปลาเล่นหนักเข้าไป
อืม
ครับ
นะครับ
น่าจะหายไปสักพักหนึ่งนะ
ใช่
นะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องดูว่าการเร่งทำผลงานคุณชัชชาติเนี่ย จะทำให้กระแสพวกนี้ขายไม่ได้มากน้อยแค่ไหน
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะมีข่าวคุณชัชชาติยังเนี่ยเราอ่านเนี่ย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยังอีกเหรอ โอ้ไปเบรกหน้าได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อน
พอเถอะ
เวลาเหลือเยอะ
ไม่ใช่มันข่าว
โอ้ใจร้อนจริง
แรก ก็ไร้สาระไปข่าวหนึ่งแล้วอ่ะธนกรเลย
อ๋อนั่นแหละเราต้อง นำเสนอความไร้สาระของสวให้ประชาชน
โอ้คนเขาอยากดู
ฮะ
คนเขาอยากดูชัชชาติเขาไม่ได้อยากอะไรอย่างนี้
ดูเนี่ยดูเขาไปดูไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราไปรวมมาก่อน
เดี๋ยวก็ อาจารย์พีทกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยอาจารย์พีทจะอ่านแต่ข่าวคุณชัชชาติไม่ได้
ก็ใช่แต่ว่าผมอ่านเนี่ยผมดูไทยรัฐมาวันนี้เขามาครบแล้วนกหนูงูอะไรเขามาตั้งแต่เช้าแล้วไง คือกรุงเทพก็ไม่ใช่นกหนูงูเหมือนกันนะแต่เขาก็มีข่าวเซิร์ฟคนไง
อ๋อ
ทั้งเราอ่านแต่ข่าวธนกรอะไรเงี้ย
มีไม่มี นี่มันมี3เบรกกับเบรกสุดท้ายเป็นข่าวชัชชาติไง
โอ้โหตอนหลังคนเขาเข้าตอนทุ่มนึงเลยทุ่มครึ่งอ่ะ
หัว
แสดงความห่วงใยอาจารย์ปิยบุตรก่อน
ได้นิด
อ้าว
ได้
นึงก่อน
ทำไม
ข่าวว่าไปเลคเชอร์ที่สอนอเลยนะ
ไม่นี่112 ใช่ใช่
เอาเหรอ
ค่ะ
ใช่นี่คดี112
จะดูดิว่า
นะฮะ
เลคเชอร์แล้วจะรอดหรือเปล่า
ครับไม่คืออย่างนี้คุณอาจารย์ปิยบุตรนี่นะฮะก็วันนี้เดินทางไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะฮะกับพนักงานสอบสวนที่สน.ดุสิตนะครับหลังจากที่มีการออกหมายเรียกนะฮะอาจารย์ปิยบุตรในข้อหาคดีมาตรา112เนี่ยนะฮะ112ซึ่ง
ครับ อืม ครับ
ทางคุณเทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระ ด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยานะเป็นผู้แจ้งความนะครับ
อืม
คุณปิยบุตรนั้นให้สัมภาษณ์บอกว่ายืนยันว่าข้อความที่ทางคุณเทพมนตรีกล่าวโทษตนไม่มีข้อความที่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา112นะฮะมีความเห็น ตั้งข้อกล่าวหาก็ต่อสู้คดีกันไปตนคิดว่าวิญญูชนคนมีเหตุมีผล หรือว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะที่ดีเนี่ยหากลองอ่านข้อความก็จะวิเคราะห์ได้ว่าไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรานี้ เท่าที่เขาไปอ่านดูเนี่ยนะฮะคือเขาไปเอาข้อความใน
ค่ะ
Twitter นะใช่ไหมที่อาจารย์ปิยบุตรนั้นมีการทวีตเอาไว้ในหลายข้อความนะฮะแต่ว่าไอ้ประเด็นที่มีการเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหา112รู้สึกมีแค่ทวีตเดียวนะจากเป็นแบบเป็น10ทวีตได้มั้งใช่ไหมฮะพี่แขก
ค่ะ คือเขาร้องไป10ข้อ
อืม
บางส่วนเป็นการโพสต์ Facebook บางส่วนเป็นการอภิปราย
ครับ อืม
นะคะเป็นการอภิ
หมายถึง 10กระทงนะฮะ10เรื่อง
ไม่10เรื่อง
อืม
แต่ว่าพอไปในชั้นตำรวจเนี่ยตำรวจเห็นว่าเข้าข่ายจะผิดแค่ข้อเดียวคือข้อที่6คือในบรรดา10ข้อ
อืม ครับ
10เรื่อง
10 เรื่อง
เข้าเรื่องเดียว
ตกไป9เรื่องเข้าเรื่องเดียว และเข้าเรื่องเดียวนี้ก็ยังต้องถกเถียงกันอีกหรือว่าอธิบายได้อีก
ทีนี้อาจาร ย์ปิยบุตรก็ defend ว่า
อืม
อาจารย์ปิยบุตรก็ defend ว่าต่อให้เป็นเรื่องเดียวเรื่องนั้นก็ไม่เข้าข่ายใช่ไหมคือพยายามอ่านให้เป็นกลางก็ประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะได้ดูต่อ
ครับ
แต่ผมกลับกังวลเหมือนกันนะผมคิดว่า
ค่ะ
<coughs>
ถ้า เริ่มฟ้องเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นมาฟ้องเรื่อยๆแล้ว
อืม
อืมตอนนี้ ที่112ก็จะมีล่าสุดก่อนอาจารย์ปิยบุตรก็เป็นหม่อมดิว
ครับ
เครปนารา
อ๋อ
หนูรัตน์ใช่ไหมค่ะ
นะเพจมัมดิวใช่ไหมฮะมัมดิวไดอารี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่
นะก่อนหน้านี้สักประมาณไม่กี่วันเองนะฮะ
ค่ะ
นะครับอาจารย์ปิยบุตรนี่ก็คือก็โดน หมายเรียกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะแต่วันนี้คือเดินทางไปที่สน.นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทนายเนี่ยคือคุณกฤษดางนุจรัตน์นี่นะฮะบอกว่าวันนี้ตำรวจเรียกคุณปิยบุตรมารับทราบข้อกล่าวหาจากกรณีเนี่ยการแจ้งความที่เราได้รายงานไปเมื่อสักครู่นะฮะ ข้อความใน Twitter ที่เป็นประเด็นจนถูกหมายเรียกเนี่ยนะครับคืออาจารย์ปิยบุตรเนี่ยทวีตเมื่อวันที่
ค่ะ
24 ตุลาคมปี 64 ก็คือปีที่แล้วนะฮะโดย <clears throat> ทนายเนี่ยบอกว่า เราให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดแต่อย่างใดนะฮะส่วนความเห็นของพนักงานสอบสวนนั้น ที่มีการแจ้งความไว้ 7-8 ข้อความไม่มีความผิดใดเว้นเฉพาะข้อความที่กล่าวข้างต้นเท่านั้นเองก็คือข้อความที่ผมบอกไปใน Twitter เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่ทางรองผบชน.บอกว่าไม่ต้องกังวลใจจะให้ความเป็นธรรมครับโดยให้เราหาพยานหลักฐานมาต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ นะฮะ
โดยเราให้เนาะ
ให้ใช่ไหมฮะให้หาพยานหลักฐานต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่นะฮะ
เอองงเออ ค่ะ
โอ้โหแต่ผมเห็นข้อความนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าไม่ปัดตกอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
อืม
ถ้าข้อความนี้กลายเป็นข้อความที่เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ย เรื่องมันจะยิ่งกระจายไปใหญ่
ครับ
อืม
มันจะยิ่งทำให้ข้อความนี้เป็นข้อความที่ทุกคนพูดได้และกล่าวถึงได้
ครับ
อืม
นะครับฉะนั้นคิดดีๆนะครับเพราะว่าข้อความมันไม่ได้เป็นข้อความที่
<coughs>
ตรงไปตรงมาในความหมายของการ ในกรอบของ112
อืม
ใช่ไหมแต่เมื่อถ้าคุณพยายามตีความว่ามันเป็น112เนี่ย
ครับ
มันจะลำบากมากเลยนะ
ครับ
แล้วมันจะยิ่งทำให้ข้อความแบบนี้มันจะกระจายออกไปอีกนะคิดดีๆนะ
อ่า
เพราะว่าเป็นการพูดถึง
อ่า
สถาบันไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลถูกไหม
อันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือในข้อความ ไม่ได้เป็นข้อความที่มีเจตนามุ่งร้ายไง
อืม
อืม
ถูกป่ะโดยตัว
อืมอืม
ครับ
ข้อความมันไม่ได้เป็นการมุ่งหมายอาฆาต
เนี่ย
โดยข้อความ
ในข้อความเนี่ยคุณผู้ชม
โดยข้อความเป็นเจตนาดีอะเจตนาอยากให้เข้มแข็ง
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คือผมยังไม่มันคืออย่างน้อยมันไม่ได้มีข้อความประเภทที่แบบว่าล้มเลิกล้มล้างอะไรใช่ไหมมัน
อืมอืม
อืม
ใครที่มันพาไปสู่ตรงนั้นได้ก็น่าจะเป็นการพาไปโดยเจตนาหรือจินตนาการของผู้กล่าวหามากกว่าแล้ว อันนี้จะลำบากนะครับคือสำหรับข้อความนี้นะ
อืม
ผมไม่ได้พูดแบบปกป้องอาจารย์ปิยบุตรทุกกรณีผมไม่ได้ฟังทุกกรณีนะฮะ
ครับ ครับ อ่าอ่า
ฉะนั้นเอาตามนี้เฉยๆเนี่ยผมกังวลว่าถ้า <coughs> ข้อความนี้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย <coughs> จะยิ่งลำบากนะ
อืม
แต่ซึ่งความเห็นของพนักงานสอบสวนนะคะก็บอกว่าข้อความที่เหลือเนี่ยไม่เข้าข่ายนะ
ครับ
ครับ
ก็ ก็จะมีแต่อันเนี้ยที่
โอ้อันนี้คือใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะ
ใกล้เคียงที่สุด
แต่การเข้าข่ายเนี่ยหมายความว่าต่อให้ส่งขึ้นไปมันมีกระบวนการที่ให้ความเป็นธรรมกับอาจารย์ปิยบุตรอันนี้ต้องพูดจาก
อืม
ค่ะ
ฝั่งที่ต่อให้เป็นฝั่งสนับสนุน112เนี่ย
อืม
วิธีพูดก็จะพูดอย่างนี้นะว่า
ครับครับ
เอ้ยเขาก็ให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดตรงๆอะว่า
อ่า
ต่อให้ข้อความนี้ถูกมองว่าเข้าข่ายไม่ได้แปลว่าผิดนะ
อืม
อืม
จนกว่าจะมีการตัดสินนะซึ่งมันก็ต้องมีการสืบพยานมีการตั้งกรรมการอีกเยอะแยะนะ
ค่ะ ใช่
อืม
ไม่ง่ายนะฮะ
ฮะ
ค่ะแต่
คือมันมีกระบวนการอยู่
ค่ะแต่ทั้งหมดนี้พนักงานสอบสวนก็ รับแจ้งความแค่กรรมเดียวเท่านั้นก็คือข้อความ
ครับ
นี่ไง
เดียวค่ะ
ครับนะฮะ อ่ะไปดูเรื่องของการเตรียมนะฮะศึกซักฟอกนะฮะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกันหน่อยนะฮะตอนนี้เห็นบอกว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะเขามีการ
อืม
พูดถึงในประเด็นนี้แล้วก็เห็นบอกว่ามีทีมใช่ไหม11 ขุนพลนะ
อืม
ฮะที่จะมาเขาเรียกว่าทีมปราบมารนะฮะเพื่อจะมารับมือศึกซักฟอกนะฮะเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะ
อืม
คุณนิโรธ สุนทรเลขานะฮะสสนครสวรรค์พลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลก็กล่าวถึงญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะฮะซึ่งทางรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นนั้นเป็นผู้ถูกยื่นอภิปรายเป็นลำดับที่ 11 ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบความถูกต้องตามกฎหมายของญัตตินะฮะซึ่งก็มองว่าเป็นญัตติซักฟอกเถื่อนนะฮะเพราะว่าไอ้วันก่อนหน้าเห็นบอกว่ามีการ ไปให้สสมีการลงลายเซ็นใช่ไหมฮะแล้วปรากฏว่าวันพุธเนี่ยมีการเพิ่มอีกชื่อหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยดูว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม
มันถูกต้องหรือเปล่าตามกระบวนการเนี่ยนะฮะซึ่งทางคุณนิโรธเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังเพราะปกติในการลงนามสสต้องตรวจสอบดูก่อนตอนลงนามมีชื่อรัฐมนตรี10คนที่ถูกอภิปรายนะฮะทั้งนี้เมื่อมีการยื่นคำร้องไปอยู่ที่การตรวจสอบของประธานสภาซึ่งจะได้ข้อยุติโดยเชื่อว่าจะไม่เป็นปัญหาหรือทำให้ญัตตินั้นถูกตีตกไปกรอบเวลาการอภิปรายนะฮะตกลงเขามองว่าน่าประมาณ3วันแล้วก็ลงคะแนนอีกวันหนึ่งนะคือวันที่4นะฮะก็คือช่วงวันที่18ถึง20กรกฎาคมนั้นจะเป็นการอภิปรายแล้วก็จะลงมติกันวันที่21กรกฎาคมนั้นเหมาะสมแล้วแล้วก็เชื่อว่าระยะเวลา4วันน่าจะเพียงพอเนื่องจากเห็นว่ารัฐมนตรีบางคนไม่มีประเด็นอะไรอภิปรายโดยเชื่อว่าหากฝ่ายค้านมีจริยธรรมฮะ
ค่ะ
ก็จะไม่เอาเรื่องส่วนตัว
เอ๊ะแต่เดี๋ยว
<laughs> อภิปรายในสภา
<laughs> แล้วเขา
จริยธรรมเงี้ยเหรอ
ไม่แต่งงว่าทำไมถึง
<laughs> ทำไม
เดาข้อสอบว่าจะมีการเอาเรื่องส่วนตัวมาอภิปราย เพราะเท่าที่เราดูญัตติที่ฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายมันก็จะเป็นเหมือนโจ
เรื่องประสิทธิภาพการทำงานไม่ใช่เห
ใช่
ทย์ที่มัน
รอครับ
ใช่
fix คำพูดไว้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่า
ทำความเสียหายร้ายแรง
นะฮะ
อะไรอย่างนั้น
ทุจริตคอร์รัปชันไร้ประสิทธิภาพอะไร
ส่วนใหญ่ก็เป็น
ครับครับครับ
อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องความไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม
อ่า
นะฮะ
แล้วทำไมอยู่ๆคุณนิโรธ mention เรื่องส่วนตัวก็แปลกดีอืม
ก็อาจจะพูดไปนั่นแหละ
มัน
แต่ผมสนใจที่สุดตอนนี้ในเรื่องนี้คือ คุณอะไรเสี่ยเฮ้งใช่ไหมแกชื่อเฮ้งป่ะเสี่ยเฮ้งใช่ไหม เสี่ยเฮ้งที่เป็นเบอร์11เนี่ยของทีมเนี่ย
อืม
อ๋อคุณสุชาติชมกลิ่นน่ะเหรอ
ครับครับ
แกเป็นอะไรนักหนากับไอ้การที่แกจะโดนอภิปรายทำไมจะต้องมาปั่นกระแสที่แบบว่ามันเป็นญัตติเถื่อนคือสมมติว่าต่อให้เขาจะเพิ่มชื่อคุณมาทีหลังเนี่ย
อ่า
คุณกลัวอะไร ทำไมถึงจะต้องไป ใช้วิธีการลดความชอบธรรมของกระบวนการจาก10เป็น11นักหนาทั้งที่
อืมอืม
คุณน่าจะใช้โอกาสนี้ทำตัวให้เหมือนรัฐมนตรีอีก10ท่านโดยเฉพาะอย่างคุณจุติไกรฤกษ์อย่างเงี้ยชัดเจนเลยบอกก็เต็มที่เลยผมพร้อมจะชี้แจง
อ่า
ทำไมจะต้องไปเปิดเกมลุกก่อนแบบนี้ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้ทุกคนเริ่มสนใจว่าร้อนตัวอะไรขนาดนั้นเหรอ
อืม เออเออ
ผมถึงไม่เข้าใจ
ก็นี่แกแล้วอยู่ๆก็มีเรื่องส่วนตัวมันก็เลย
ผมก็เลยงงว่าเฮ้ย
ดูแปลก
ก็จริงๆเนี่ยนะคุณควรจะมองนะว่ามันเป็นโอกาสของคุณ
เออ
แล้วมันทำให้คุณได้หาเสียงก่อนคนอื่นเขา
ครับ
เพราะคุณได้ทำผลงานได้เคลียร์ทุกอย่างถูกไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นคุณก็แปลว่า ไอ้การได้เป็นนั่งร้านของคุณประยุทธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะ เพราะว่าคุณก็อยากเป็นอยู่แล้วนี่เพราะ
ครับ
คุณยิ่งถูกมองว่าคุณได้เป็นนั่งร้านด้วยเนี่ย
ถือว่า qualify
อืม
ใช่เขา
วันนี้ keyword ของเราคือ qualify
ใช่คราวหน้าคุณก็ได้มาแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้วคุณถูกนับด้วยนะโดยทุกคนเขายอมรับว่าคุณเนี่ยสนิทกับคุณประยุทธ์ ใช่ไหมแล้วคุณ
ครับ
ก็เชียร์คุณประยุทธ์อยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งยกระดับตัวคุณขึ้นไปนะการที่เขาแถมคุณมาด้วยในมุมมองของคุณเนี่ยคุณน่าจะภูมิใจนะ
ไม่ถูกมองข้าม
อืม
ใช่คุณได้เก้าอี้เสริมนะ
ครับ
เหมือนไปทัวร์อยู่ดีๆก็ได้มาเพิ่มอีกเก้าอี้นึงอ่ะไม่ดีใจเหรอ
<coughs> แต่คุณนิโรธพูดอย่างนี้เลยว่าญัตติเนี่ยไม่น่าจะใช่ครูบาอาจารย์คือไม่น่าจะใช่ชั้นเซียนมาเขียนน่ะ
อืมอืม
อ๋อมีการหยามด้วย
อ๋อ ใช่เอาเด็กเล่นที่ไหนมาเล่นขายของเขียนญัตติ
น
เอ
อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือ
ะเอามาดูทีมปราบมาร
อ
เปล่า
ดีกว่ามีใครบ้าง
อันนี้ในการตีความของแขกนะแล้วก็บอกว่า
ทีมปราบมารมีใครบ้าง
มีทีมปราบมารพรชัยตระกูลวรานนท์
น่าสนใจนะเนี่ย นะครับพรชัยตระกูลวรานนท์สสบัญชีรายชื่อ
ครับ
สุรพรดนัยตั้งตระกูลสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
กัลยารุ่งวิจิตรสสสระบุรี
อืม
ณธนพัฒน์เหรอกิติวงศาสสจันทบุรีกรกนิษฐ์งามสุคนรัตนาสสกทมอาญาสิทธิ์ศรีสวานิชคุ้นหน่อยสสนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
สัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์ภาคินสมมิตรธนกุลสสบัญชีรายชื่อรงบุญสวยขวัญสสนครศรีธรรมราช นะครับ จักรพันธ์พรนิมิตรสสกทมกสิดิษฐ์ชุติมันสสกทมในนี้เนี่ยน่าสนใจนะก็
อันนี้คือทีมประกบตอนอภิปรายใช่ไหม
ใช่ซึ่งแปลว่ามีกทม3นะ
ฮะ
นครศรีธรรมราชถึงกับ2คนทีเดียวนะฮะน่าสนใจนะ
อืมอืมครับ ครับ
ทีนี้กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มอะไร กลุ่มนี้เนี่ยเฉพาะพลังประชารัฐนะครับ
ครับ
ยังไม่นับว่าจะมีทีมปราบมารของประชาธิปัตย์ไหม
ภูมิใจไทย
ทีมปราบมารของภูมิใจไทยไหม ต้องดูต่อนะครับงานนี้
ครับ
สนุกแน่
แต่คุณสุชาติเขายืนยันนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องการถูกอภิปรายไม่กลัวแต่ไม่ชอบการกระทำที่ทำให้สภาเกิดความเสื่อมเสียที่ผ่านมาพูดถึงฝ่ายค้านและตั้งข้อสังเกตในญัตติที่มีการลงชื่อในวันที่ 14 มิถุนาแต่มาเพิ่มชื่อในวันที่ 15 เท่ากับเป็นการสารภาพของผู้นำฝ่ายค้านหรือไม่เท่านั้นไม่เคยพูดถึงพรรคก้าวไกล
อืม